สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขออภัยในเสียงที่แหบๆนะคะ วันนี้เนื่องจากอาจารย์ติดโควิด แล้วก็เสียงยังไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้วัดก็ยังเป็นสองขีดอยู่ แต่ก็อยากมาทำหน้าที่ในการที่จะทำคลิปคอนเทนต์ดูลายมือด้วยตัวเองให้กับทุกคนนะคะ วันนี้เป็นเส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่งที่อาจารย์อยากจะพูดถึงนะคะ ใครก็ตามในมือด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ตามนะคะ ถ้ามีเส้นจากเนินจันทร์ เนินจันทร์ก็คือบริเวณนี้ค่ะ นะคะ บริเวณเนินนี้ ถ้ามีเส้นจากเนินจันทร์เนี่ยพุ่งไปยังเนินต่างๆ ทั้งห้าเนินเนี้ยนะคะ ถือว่าดีหมดเลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของแต่ละเนินกันนะคะ ถ้ามีเส้นจากเนินจันทร์เนี่ยพุ่งขึ้นไปยังเนินศุกร์นะคะ เดี๋ยววาดดีๆ เส้นจากเนินจันทร์พุ่งเข้าไปยังเนินศุกร์ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะพบความสุขในครอบครัวค่ะ มีชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์พูนสุขนะคะ มีความสงบร่มเย็นภายในครอบครัว สมหวังในเรื่องของความรัก เรื่องของความสัมพันธ์ และก็เรื่องของครอบครัว ถ้าใครที่มีเส้นพุ่งจากเนินจันทร์นะคะ ไปยังเนินพุธ ใต้นิ้วนาง ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของ การค้าการขาย เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เรื่องการพูดการคุยการเจรจา รวมถึงความเฉลียวฉลาดต่างๆ เพราะเนินพุธเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ คำพูดคำจานะคะ จะประสบความสำเร็จ จะไปต่อธุรกิจ ไปติดต่อธุรกิจการงานอะไร หรือพูดจาติดต่ออะไรกับใคร จะประสบความสำเร็จสมหวังนะคะ จะไปทำสัญญาตกลงเจรจาอะไร จะประสบจะประสบความสำเร็จสมหวัง ถ้าเนินเส้นจากเนินจันทร์พุ่งไปยังเนินอาทิตย์ จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ ชื่อเสียงเงินทอง เช่นได้รับความนิยมจากมหาชน อย่างเช่นคนที่ทำงานด้านสื่อมวลชน เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นดารา เป็น ศิลปินต่างๆนะคะ ได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จ มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง เส้นจากเนินจันทร์พุ่งขึ้นไปยังเนิน เสาร์ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ให้การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จ มีทรัพย์สินเงินทอง เพราะว่าเนินเสาร์ก็เป็นเนินขุมทรัพย์ค่ะ และถ้ามีเส้นจากเนินจันทร์นะคะ พุ่งไปยังเนินพฤหัส เนินพฤหัสคือเนินแห่งการเรียนรู้นะคะ ความเป็นผู้นำ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความสำเร็จในชีวิต ก็จะพบกับ ความเจริญรุ่งเรือง ตามเนินเรือนนั้นเลยนะคะ ก็คือก็จะ เรียนหนังสือเก่ง ถ้าอายุน้อยก็จะเรียนหนังสือเก่งนะคะ ทำงานก็จะพบจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ได้เป็นผู้นำ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในระดับผู้บริหาร ผู้บัญชาการ การเป็นผู้นำ มีลูกน้องบริวาร เคารพนับถือนะคะ เชื่อฟัง และก็มีความก้าวหน้า มีความรุ่งเรือง มีความร่ำรวยด้วยนะคะ เนินพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นเนินที่ดี เป็นเนินคุณธรรมด้วย ยิ่งทำความดียิ่งดีนะคะ ยิ่งเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตค่ะ
หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ อาจารย์มีแพ็กเกจนะคะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ แพ็กเกจที่สองก็จะเป็นการลายมือพยากรณ์บวกโหราศาสตร์การผูกดวงนะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดในการผูกดวงเพื่อดูพื้นฐานดวง บวกกับการทำนายวิเคราะห์ลายมือทั้งซ้ายทั้งขวา คำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอในการวิเคราะห์ลายมือ หนึ่ง คลิป และในรูปแบบของ ไฟล์ Word นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า หน้าในเรื่องของการผูกดวงดูพื้นฐานดวงค่ะ สามารถถามได้ ห้า คำถามนะคะสำหรับแพ็กเกจ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แพ็กเกจที่สามก็คือการเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ สามารถถามได้ ห้า คำถาม แล้วก็ครอบคลุมในการทำนายเนี่ย สาม เดือน ค่าครู สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และถ้าหากสนใจแพ็กเกจไหนนะคะ ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์ คิว อาร์ Code นี้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอรายละเอียดในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆในการดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ